นิตยสารสมหวัง งวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขเด่น สี่ เจ็ด เลขเด่นในตาราง สาม เจ็ด เก้า สี่ ห้า เลขชุดสองตัว สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน เลขเด่นและเลขชุดสองตัว ห้า แปด เข้าสองตัวล่าง ผังเลขล็อก งวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขเด่นในตาราง สาม เก้า เจ็ด หก สี่ เลขชุดสองตัว เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เลขร้อยมาลัยงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขเด่น สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด เลขชุดสองตัว สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เลขชุดสามตัว สาม สี่ ศูนย์ ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก